ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage ที่วันนี้เราจะพาคุณออกจากโลกของรถยนต์และเครื่องบิน มาสู่หนึ่งในระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในสงครามทางทะเลยุคใหม่ RBS-15 ขีปนาวุธนำวิถีที่ออกแบบมาเพื่อความแม่นยำสูงในการโจมตีระยะไกล และถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก RBS-15 เป็นอาวุธพลิกเกมในด้านยุทธศาสตร์การป้องกันชายฝั่งและทางทะเล ผลิตโดยบริษัทซาบโบฟอร์ไดนามิกของสวีเดนร่วมกับดิวดีเฟนส์ของเยอรมนีขีปนาวุธรุ่นนี้คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารมาอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษ ที่ผสมผสานพลังทำลายล้างเข้ากับการล่องหนระยะไกลและความสามารถในการรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างลงตัว ในรีวิววันนี้เราจะพาคุณสำรวจรายละเอียดทั้งโครงสร้าง ประสิทธิภาพการรบระบบการยิงเทคโนโลยีการนำวิถีและต้นทุนในการจัดซื้อระบบอาวุธล้ำยุคนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก RBS-15 มีดีไซน์ที่เรียบง่ายและใช้งานได้จริง เน้นหลักอากาศพลศาสตร์และการล่องหน ตัวขีปนาวุธเป็นทรงกระบอกพร้อมปีกสี่แฉกที่สามารถพับเก็บในท่อยิง ช่วยให้เคลื่อนย้ายและจัดเก็บได้สะดวก เมื่อถูกยิงออกไปปีกจะกางออกเพื่อช่วยในการทรงตัวขณะบิน โดยเฉพาะในระดับต่ำเหนือผิวน้ำ เส้นสายของตัวขีปนาวุธดูเรียบง่าย แต่ซ่อนเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ภายใน ช่องรับอากาศสำหรับเครื่องยนต์เจ็ตถูกออกแบบให้แนบเนียนไปกับลำตัว เพื่อเสริมความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์ของศัตรู รุ่น Mk3 ของ RBS-15 มีความยาวประมาณ 4.35 เมตร และในรุ่นล่าสุด Mk4 หรือกังนียาวถึง 4.6 เมตร น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 800-900 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าขีปนาวุธนี้สามารถยิงจากเรือรถบรรทุกหรืออากาศยานได้ด้วยโครงสร้างแบบโมดูล่าและอินเทออไรเฟสที่ยืดหยุ่น พื้นผิวภายนอกเคลือบด้วยวัสดุทนความร้อนสูง ทนการกัดกร่อนจากน้ำเค็มและแรงจีขณะเร่งความเร็วอย่างฉับพลันทำให้มั่นใจได้ว่าขีปนาวุธสามารถทำงานได้อย่างเสถียรในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะยิงจากเรือคอร์เวตในทะเลบอลติกหรือเครื่องบินขับไล่เหนือน่านน้ำเมดิเตอร์เรเนียน ในด้านประสิทธิภาพ RBS-15 แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นในสนามรบ ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วระดับใกล้เสียง หรือราวมา 0.9 แม้จะไม่เร็วเท่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก แต่ RBS-15 ชดเชยด้วยการบินระดับต่ำที่ล่องหนจากเรดาร์ ระบบต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และพิสัยทำการไกล Mk3 มีระยะยิงราว 200 กิโลเมตร ขณะที่ Mk4 กังนีขยายระยะเป็นมากกว่า 300 กิโลเมตร ทำให้สามารถยิงโจมตีเรือศัตรูจากระยะปลอดภัยไกลกว่าระบบป้องกันของข้าศึก หนึ่งในจุดแข็งสำคัญของ RBS-15 คือโปรไฟล์การโจมตีช่วงท้ายเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายขีปนาวุธจะลดระดับการบินลงเหลือเพียงไม่กี่เมตรเหนือผิวน้ำ ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากเซ็นเซอร์เรดาร์นำวิถีในตัวจะเปิดใช้งานในช่วงสุดท้ายของการบินเพื่อเล็งเป้าอย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธยังสามารถต้านทานการรบกวน สัญญาณหลอกหรือการเจาะระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นใหม่ๆยังสามารถรับข้อมูลนำวิถีกลางทางผ่านระบบ Data Link ทำให้สามารถเปลี่ยนเส้นทางหรือปรับเป้าหมายระหว่างบินได้ หัวรบของ RBS-15 มีน้ำหนักราว 200 กิโลกรัมเป็นแบบระเบิดแรงสูงและเศษสะเก็ด ออกแบบมาเพื่อเจาะตัวเรือและสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับเป้าหมาย ระเบิดสามารถทำลายเรือคอร์เวตหรือฟริเกตได้อย่างสิ้นเชิง หรือทำให้เรือพิฆาตขนาดใหญ่หมดสภาพใช้งาน การระเบิดสามารถตั้งให้ทำงานเมื่อกระทบเป้าหมาย หรือระเบิดในระยะที่กำหนดตามลักษณะของเป้าหมาย ทำให้ขีปนาวุธนี้เหมาะกับการโจมตีเรือรบหลากหลายประเภท ตั้งแต่เรือเร็วโจมตีไปจนถึงเรือรบหลายภารกิจขนาดใหญ่ แม้ว่า RBS-15 จะไม่มีภายในในแบบเดียวกับรถยนต์หรือเครื่องบิน แต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในนั้นซับซ้อนและล้ำหน้าอย่างยิ่ง ภายในตัวขีปนาวุธประกอบด้วยระบบนำทางแบบอิงชิงยนต์ IMS ระบบ GPS เครื่องวัดระดับความสูงด้วยเรดาร์ และเซ็นเซอร์เรดาร์สำหรับเล็งเป้าหมายปลายทาง กล่องควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการป้องกันจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP และการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ยังสามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน มีระบบระบายความร้อนภายในเพื่อรักษาเสถียรภาพ และแบตเตอรี่ภายในที่ให้พลังงานได้นานกว่าระยะเวลาภารกิจอย่างเหลือเฟือ ระบบขับเคลื่อนประกอบด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตขนาดเล็กแต่ทรงพลัง เช่นมิโครเทอร์โบไตร 60-5 ทำหน้าที่บินในระยะยาวด้วยความเร็วคงที่ ขณะที่บูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็งจะให้แรงผลักเริ่มต้นตอนยิง จากนั้นจึงแยกตัวออกให้เทอร์โบเจ็ตทำหน้าที่ต่อ ระบบบังคับเลี้ยวภายในควบคุมปีกและหางเสืออย่างแม่นยำแบบเรียลไทม์เพื่อหลบหลีกการตรวจจับและบินตามเส้นทางที่ตั้งไว้ล่วงหน้า สิ่งที่ทำให้ RBS-15 ยืดหยุ่นและพัฒนาได้ต่อเนื่องคือโครงสร้างแบบโมดูลาร์ทำให้สามารถอัปเกรดหรือปรับเปลี่ยนโดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งลำ Mk4 มีการปรับปรุงซอฟต์แวร์นำวิถีใหม่ เพิ่มเซ็นเซอร์นำวิถีแบบคู่ เรดาร์และอินฟราเรด พร้อมถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มระยะยิง ทุกอย่างเชื่อมต่อผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์กลางที่สามารถทำงานร่วมกับระบบของ NATO และแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างลงตัว ในด้านราคา RBS-15 ไม่ใช่อาวุธราคาถูกราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2.5 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและการตั้งค่าราคาในนี้รวมถึงตัวขีปนาวุธระบบยิงและซอฟต์แวร์สนับสนุนสำหรับเชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมของเรือหรือเครื่องบิน หากนับรวมเป็นระบบใหญ่เช่นระบบป้องกันชายฝั่งที่มีฐานยิงหลายชุด รถสนับสนุนเรดาร์และการฝึกฝนกำลังพลงบประมาณอาจสูงถึงหลายสิบล้านดอลลาร์ เช่นระบบป้องกันชายฝั่งเต็มรูปแบบอาจมีมูลค่ากว่า 100 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการ แม้จะมีราคาสูงแต่หลายประเทศยังเลือกใช้ RBS-15 อย่างคุ้มค่าไม่ใช่แค่สวีเดนหรือเยอรมนีแต่ยังมีฟินแลนด์โปแลนด์โครเอเชียและแม้แต่ประเทศไทยที่ใช้งานระบบนี้ ความยืดหยุ่นในการติดตั้งบนบกเรือหรืออากาศยานทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินหรือกองเรือขนาดใหญ่ RBS-15 ผ่านการทดสอบในภารกิจจริงและการซ้อมรบร่วมมาแล้วมากมาย ได้รับคำชมอย่างสม่ำเสมอในเรื่องอัตราความสำเร็จสูง ความน่าเชื่อถือและการบำรุงรักษาที่ต่ำระบบสามารถใช้งานได้ง่ายแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายและยังสามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบซาบแจ๊ส 39 กริปเพนได้ซึ่งเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจเพราะต้นทุนต่ำและความสามารถรอบด้าน จุดแข็งของ RBS-15 คือความสามารถในการปรับตัวไม่ว่าจะยิงจากเรือเร็วระบบยิงจากรถพ่วงชายฝั่งหรือเครื่องบินรบที่บินสูง RBS-15 ก็สามารถเปลี่ยนจากเฟส water เข้าสู่เฟสบินล่องได้อย่างราบรื่น นำทางผ่านภูมิประเทศซับซ้อนหรือทะเลเปิด แล้วเข้าสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ รุ่นกังนียังเพิ่มขีดความสามารถด้านสงครามเชิงเครือข่าย ทำให้สามารถยิงพร้อมกันจากหลายทิศทางเพื่อลวงหรือกดดันระบบป้องกันของศัตรู ในยุคที่ภัยคุกคามทางทะเลยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง RBS-15 ยังคงเป็นอาวุธหลักที่เชื่อถือได้ในสงครามต่อต้านเรือรบ ด้วยระยะยิงไกลความอยู่รอดสูงและความแม่นยำในการโจมตีทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดในคลังแสงของชาติใดก็ตามที่มุ่งมั่นในความมั่นคงทางทะเล แม้อาจไม่เร็วเท่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก แต่ด้วยการออกแบบที่ผ่านการพิสูจน์ การใช้งานที่คุ้มค่าและความสามารถรอบด้านทำให้ RBS-15 มีข้อได้เปรียบในสงครามที่ยืดเยื้อและการปฏิบัติการร่วม ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องชายฝั่งติดอาวุธให้เรือรบหรือมอบอาวุธโจมตีระยะไกลให้เครื่องบินรบ RBS-15 ก็สามารถตอบโจทย์ของสงครามทางทะเลยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความแม่นยำความยืดหยุ่นและการล่องหนบางครั้งก็มีประสิทธิภาพมากกว่าความเร็วหรือพลังทำลายล้างเพียงอย่างเดียว ขอบคุณที่รับชมการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับขีปนาวุธต่อต้านเรือ RBS-15 ในวันนี้หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม RAH Auto Garage และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้เรานำเสนอระบบอาวุธหรือโดรนใดต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมเงยหน้ามองท้องฟ้าเพราะอาวุธยุคใหม่อาจมาเร็วกว่าที่คุณคิด